อ่าเข้าแถวกันเรียบร้อยวันนี้แจกให้หมดนะครับไม่มีการเหลือ
เจ้าที่เยียวเวหาช่วยจัดการจราจรหน่อยนะครับเจ้าที่ตำรวจจราจรจะไปภารกิจอื่นที่สำคัญยิ่งนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกา ขอฝากเจ้าหน้าที่เยียวเวหาอปพรช่วยจัดการจราจรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ตำรวจจราจรสน.บางกอกใหญ่มีภารกิจพิเศษที่ต้องปฏิบัติในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านรองสารวัตรขอบคุณครับ อ้าวทีนี้เป็นหน้าที่เยเวหากับอพปรแล้ว นะ
ครับผม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่มีภาระสำคัญจะต้องไป ทำภารกิจสำคัญนะครับ
ที่
ที่เขานึกว่าเสื้อค่ารองพระบาทเนี่ยเอามาแจกไม่ใช่
อ๋อ สองร้อยบาทนะครับตรงนั้น
นะ
นะครับและก็เสื้ออ่ารูป รูปยักษ์ยักษ์วัดแจ้ง
อ่า
อ่านี่ครับสองร้อยห้าสิบ
ลูกเจ้าตาก
ข้างหน้าเป็นกำมะหยี่อย่างดี
ลูกจากวัดแจ้ง
ครับผมนะ
ครับ
สองรูปแบบนะครับ
อันนั้นเราจำหน่าย
ฮะและยังมีนะครับทางด้าน วัตถุมงคล
บางท่านสงสัยมาถามผมว่า
อ๋อ
เอาไว้ เพราะฉะนั้น
อ่าขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับทุกฝ่าย
นะบรรดาพี่น้องที่ยืนเข้าแถวก็เข้าแถวไว้ก่อนนะครับ
นะ นี่แหละครับ นี่แหละครับก็ช่วยกันนะครับทุกฝ่าย นะครับที่บรรดาพี่น้อง ชื่นชอบ นะครับจากบอสใหญ่กะฉ่อนดอทคอม พิวิทย์วัดอรุณพี่โตวัดอรุณทีมงานกะฉ่อนทุกคน นะครับครอบครัวใหญ่และบรรดาผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายท่าน นะครับที่ นำทางด้านข้าวหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ มาให้ กับบรรดาพี่น้องศิษยานุศิษย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วยังมีนะครับ รูปนะครับรูปนะครับของพระองค์ท่านนะครับนำไปกราบไหว้สักการะนะครับขอพร นะครับสิ่งดีๆครับนะเขาบอกความจนจะหมดไป นะสิ่งดีๆจะบังเกิดนะถ้าท่านมีศรัทธานะครับบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน
นะเราแจกให้หมดไม่มีการเหลือไว้ เพราะฉะนั้น
นะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับทุกฝ่าย
นะบรรดาพี่น้องที่ยืนเข้าแถวก็เข้าแถวไว้ก่อนนะครับ
นะ นี่แหละครับ นี่แหละครับก็ช่วยกันนะครับทุกฝ่าย นะครับที่บรรดาพี่น้อง นะชื่นชอบนะครับ
อ้าวเดินไปครับค่อยๆเดินไป
ความศรัทธาตรงนี้ครับนะความศรัทธา
นะค่อยๆเดินไปไม่ต้องรีบ
ที่ให้กับบรรดาพี่น้องสาธุชน นะครับคนรักพระเจ้าตาก ลูกหลานพระเจ้าตากนะครับ นะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับมีข้าวนะครับมีของดีๆให้นะแจกกันตรงนี้ก็ถือว่า
อ่า มอไซค์ไปไปช้าๆไปช้าๆเลยค่อยๆค่อยๆไป
นะครับ นะบรรดาพี่น้อง นะที่
เออไม่ต้องรีบมอไซค์ไม่ต้องรีบครับ
เริ่มกัน รับแจกนะครับรับแจกตรงนี้ทุกข่าว นะครับช่างภาพนักข่าวทุกคน นะครับนะ
อ่าค่อยๆค่อยๆกันไหลมานะครับค่อยๆเดินมา
เราก็ <coughs> นี่นะครับ นะ
อ่าเดินมาเรื่อยๆนี่ชุดแรกยังไม่หมดนะครับชุดแรกยังไม่หมด ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้แจกเต็มที่
อ่ะ
มาแล้วเหรอ มาตรงไหนได้เนี่ย
นะครับต่อไปเลยครับค่อยๆเดินต่อไปเลยครับ
อยู่ข้างหลังใช่ไหมอยู่ข้างหลังใช่ไหม
นะค่อยๆเดินต่อไป
ล่ะ เราก็อยากให้เขาเข้าดิเอออยากให้เขาเข้า
ขอบคุณครับเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณขอบคุณครับเดินทางโดยสวัสดิภาพดูไงก็ดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับอ่ะเอาแถวต่อเลย นะครับรับเลยครับด้านนู้นนะครับอ่าแต่ละท่านแต่ละท่าน นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับนะรอกันนิดนึงใจเย็นๆนะ
สำหรับท่านที่มาเข้ารอบสอง
ครับ
รอบสองห้ามแซงนะครับ
ฮะ
ได้ข่าวว่ามีการเบียดเข้าอีกแล้วรอบสอง
อ่า
เรายืนอยู่แล้วเราให้เขาเบียดเข้ามาทำไมเราก็อย่าให้เขาเข้านะ
ทำเลย
เออให้เขาไปต่อหลังนู่นนะครับ ให้เขาไปต่อหลังพอเขามาเบียดเราเราก็ให้เขาไปข้างหลังบอกเขาเลย เสื้ออะไรครับ
นะครับ ดูนิดนึง นะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับค่อยๆด้านหลังก็ยาวไปนะครับรอกันแบบนี้ขอบคุณเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับพี่ๆเดี๋ยวไว้หาทำงานกันเหนื่อยนิดนึง นะครับวันนี้ สิ่งดีๆนะครับและทางด้านเหรียญนะครับจะมีอยู่ ครับจ้ะอ่าทางด้านเหรียญ นะแถวใครแถวมันนะพี่นะ บอกสักนิดนึงแถวใครแถวมันอย่าไปเบียด อย่าไปเอียงนะอย่าไปเบียดกันไปเบียดกันมานะครับให้มันตรง นะครับเรามีใจให้กันครับวันนี้ไงเราก็ลูกพ่อตากสินมหาราชเหมือนกัน
อันนี้ชุดแรกใช่ไหม
นะครับพวกเราก็ยืนกันอยู่ตรงเนี้ยเห็นกันอยู่อย่างเงี้ยนะช่วยกันอยู่อย่างเงี้ย
ชุดแรกยังไม่ถึงใช่ไหม ไม่เป็นไรของเยอะ
เสร็จนี่เดี๋ยวต้องไปเวียนใหญ่อีกนะครับเอาลูกนะครับบอสใหญ่ พีวิทย์กะฉ่อนดอทคอมบอกเดี๋ยวให้เอาลูกไปแจกที่โรงเรียนใหญ่อีก นะครับพวกเรา รักพระเจ้าตาก นะครับเราต้องช่วยกันนะพี่ออนนะ
นะข้าวสารถุงละห้าโลได้ทุกคน
ครับผม
แล้วก็ลูกองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทุกคน
นะ ครับผมกราบไหว้สักการะ
พร้อมทั้งซีดี นะซีดีก็ได้ทุกคน
ข้ามถนนระวังรถนะครับรถขับช้าๆนิดนึงกราบประทานอภัยด้วย
นะ เป็นซีดีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครับผม
รัชกาลที่เก้า
ตอนนี้ก็และ
นะแจกฟรีนะครับคนละหนึ่งแผ่น
ครับผม ขอบคุณทีมงานลูกพ่อบอดบอลทีมงานศิษย์เจ้าแม่พวงอีมนะครับช่วยกันตรงนี้ นี่แหละครับทุกฝ่ายช่วยกันทีมงานเฮยีทีมงานคุณบอมทีมงานพี่ชูเจ๊แป้งนะครับพี่ตุ้มวัดกัลยา หลายๆฝ่ายทุกคนช่วยกันครับตรงนี้ นะครับบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับนะเป็นบุญบารมีครับพวกเรานะครับเราช่วยกันคนละไม้คนละมือถือว่าเป็นอานิสงส์ครั้งยิ่งใหญ่
อย่าลืมนะครับบัตรบัตรหนึ่งใบรับได้หนึ่งชุด
ครับ ครับผม
ถ้าท่านมีบัตรสองใบอีกใบนึงก็ไปต่อแถวข้างหลัง
ครับผม ไปต่อมาไม่เป็นไร
นะ ไม่ใช่ไปแทรกเขาไม่ได้ไปก่อนนะครับ
ครับผมนะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานึกว่างานอะไร
ครับ
นี่นะครับงานบุญแจกทานแบบนี้ครับ นะ นี่ครับข้าวสารลงทานพระเจ้าตาก
โอ้โห
ของพี่น้องชาววัดอรุณคนฝั่งธนทั้งหมด
ได้ไปแล้วอย่าลืมนึกถึงพระองค์ด้วย
ครับผม
นะใครขับรถผ่านไปผ่านมาหรือว่าเดินผ่านมาก็
ได้ไป คุณรู้ไหม
แวะมากราบบูชาได้
แค่ชื่อข้าวสารก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ครับ
นี่แหละครับนะข้าวสารองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณชาวฝั่งธน
ครับ
เก็บไว้สักนิดนึงใส่แก้วก็ได้ใส่ถุงก็ได้เป็นขวัญถุง
อ่าไม่ติด อ่าบูชาไว้เลย
ใช่
โอ้โหกินไม่มี
นี่ครับ
ข้าวไม่มีขาด
เราแกะซองออกมาปุ๊บเก็บใส่ถุงพลาสติกไว้เลยเล็กๆสาธุบารมีของ
ฮะ ข้าว ข้าวไม่มีขาดถัง
ไม่มีครับ
ต้องมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆ
อันนี้เรื่องจริง เติมมาเรื่อยๆนะครับบารมีของท่านระวังรถด้วย
เขาบอกว่ากินได้อย่ากินหมด
ครับผม
อ่ะ
ไม่มีหมด
ไม่มีหมด
นี่แหละครับนะ
นะครับ
ก็ต้องช่วยกัน
ท่านผู้กำกับใจดีนั่งอยู่นี่
ครับผม
นะ
นี่ครับอนุโมทนาบุญด้วย
บอกว่าเป็นขวัญใจ หมดแล้วมั้งครับ
อ๋อ ครับผมนะ นี่นะครับก็ถือว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับเราช่วยกันนะครับทุกๆท่านคนส่วนเยอะ นะครับส่วนส่วนเยอะเราก็ นะไปช่วยกันตรงนี้หลายๆฝ่ายครับ นะให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ นะครับให้การสนับสนุนมาก็ถือว่า บารมีนะครับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ พี่แว่นอยู่ไหนครับพี่แว่น นะครับผมค่อยๆนะครับข้ามถนนระวังรถนะครับรถระวังคน นะครับขออภัยด้วยนะครับเป็นการแจกทาน นะครับ ของพี่น้องนะครับฝั่งธนบุรี นะครับทีมงานกะฉ่อนดอทคอม จากพิวิทย์วัฒนรุณพี่โตวัฒนรุณ นะครับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน นะครับมากมาย นะครับนะก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับที่ นำทางด้านข้าวหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ มาให้ กับบรรดาพี่น้องศิษยานุศิษย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเราจะมีนะครับ รูปนะครับรูปนะครับของพระองค์ท่านนะครับนำไปกราบไหว้สักการะนะครับขอพร นะครับสิ่งดีๆครับ
ข้ามถนนรอเลยนะคะ ไปด้านนู้นเลยค่ะ
ค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับ อ่า ครับผม ระวังรถด้วยนะครับ นี่นะครับทุกฝ่ายก็มาช่วยกันครับหนูๆน้องๆนะครับมารับของนะครับเพื่อแจกนี่นะครับเสื้อยังมีอยู่
บางคนเขาสงสัยเขาสงสัย
เสื้อนะครับที่
นี่เขาเรียกว่าเสื้อค่ารองพระบาทเนี่ยเอามาแจกไม่ใช่
อ๋อ สองร้อยบาทนะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็เสื้ออ่ารูป รูปยักษ์ยักษ์วัดแจ้งอ่านี่ครับสองร้อยห้าสิบ
ลูกเจ้าตาก
ข้างหน้าเป็นกำมะหยี่อย่างดี
ลูกจากวัดแจ้ง
ครับผม
ครับ
นะสองรูปแบบนะครับ
อันนั้นเราจำหน่าย
ครับและยังมีนะครับทางด้าน วัตถุมงคล เหรียญองค์สมเด็จพระเจ้าตาก
ถามได้เราก็ บอกให้ได้
อ้าวเหรียญรุ่นใหม่สวย
ครับ
นะครับเหรียญรุ่นใหม่ไม่มันไม่ได้หมายความว่าไปทำมาใหม่นะ
เหรียญรุ่นใหม่นี่สวยมาก
เป็นเหรียญที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
คือเป็นเหรียญที่ผ่านการเทวาภิเษกพุทธาภิเษกเรียบร้อย
พร้อมกันหมดแต่เรามาดัดแปลง
ครับ
นะครับทำหน้า
ฮะ ทำสี
นะทำสีเป็นลายธงชาติสวยๆบางคนบอกว่ามีแบบนี้ไหม
ครับ โอ้สวยงามมาก
อ่านี่แหละครับท่านแวะเข้าไปดูได้
มีสีม่วงสีเขียว
สี่ร้อยบาท
อ่า
สีส้ม